สวัสดีค่ะ คณิตคิดนอกใจสาระดีๆที่ทุกคนต้องร้องว้าว วันนี้เราจะมาดูเทคนิคในการหาค่าความจริง โดยการสร้างตารางค่าความจริงกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตารางค่าความจริง ถ้ามีประพจน์หนึ่งประพจน์ คือ P เราจะพิจารณาค่าความจริงอยู่ทั้งหมดสองกรณีค่ะ คือจะมีค่าความจริงเป็นจริง และมีค่าความจริงเป็นเท็จค่ะ ถ้ามีประพจน์อยู่สองประพจน์ก็คือ P และ Q เราจะพิจารณาอยู่ทั้งหมดสี่กรณีค่ะ จะเห็นว่าถ้า P มีค่าความจริงเป็นจริงและเท็จ จะสามารถแตกแผนภาพต้นไม้ออกมา เป็นจริง เท็จ จริง เท็จ สลับกันค่ะ ดังนั้นเราจะพิจารณาทั้งหมดสี่กรณีด้วยกัน ก็คือกรณีที่ P เป็นจริงสองกรณี และเป็นเท็จสองกรณีค่ะ และ Q เป็นจริง เท็จ จริง เท็จถ้ามีประพจน์ทั้งหมดสามประพจน์ ได้แก่ P Q R เราจะพิจารณาทั้งหมดแปดกรณีดังต่อไปนี้นะคะ P มีค่าความจริงเป็นจริงและเท็จค่ะ ส่วน Q ก็จะมีค่าความจริงเป็นจริง เท็จ จริง เท็จ ดังที่เราแตกแผนภาพต้นไม้ออกไปเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ ต่อไปเราจะเพิ่มประพจน์ R เข้ามาอีกหนึ่งประพจน์ค่ะ เราก็จะแตกแผนภาพต้นไม้ออกไปอีกค่ะ เป็นจริงเท็จจริงเท็จ จริงเท็จ แล้วก็จริงเท็จนะคะ จะได้ค่าความจริงที่จะต้องพิจารณาทั้งหมดแปดกรณีนั่นเอง โดย P จะเป็นจริงทั้งหมดสี่กรณีค่ะ และเท็จทั้งหมดสี่กรณี ต่อไป Q ก็จะเป็นจริงสองกรณี เท็จสองกรณี จริงสองกรณีและเท็จสองกรณี เหมือนเราแบ่งครึ่งเลยนะคะ นักเรียนจำเอานะคะ ส่วน R นั้นก็จะเป็นจริงเท็จจริงเท็จจริงเท็จสลับกันไปค่ะนักเรียนค่ะ สรุปก็คือถ้ามีสามประพจน์ P Q R เราจะพิจารณาทั้งหมดแปดกรณีนั่นเอง ดังนั้นในการเชื่อมประพจน์ n ประพจน์ค่ะ เราจะได้กรณีค่าความจริงทั้งหมดสองยกกำลัง n กรณี เรามาดูตัวอย่างตารางค่าความจริงนะคะ กำหนดให้ P และ Q เป็นประพจน์ค่ะ จงสร้างตารางค่าความจริงของ P แล้ว Q แล้ว not P และ not Q นักเรียนคะ ประพจน์ที่ให้มามีทั้งหมดสองประพจน์ด้วยกัน คือ P และ Q เราก็จะได้ค่าความจริงทั้งหมด สอง ยกกำลังสอง เท่ากับ สี่ กรณีค่ะ เราจะต้องตีตารางเพื่อรองรับทั้งหมด สี่ กรณีด้วยกัน พูดสั้นๆ พูดง่ายๆ คือตีตารางให้ได้ สี่ บรรทัดนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเราต้องกำหนดค่าความจริงของประพจน์ P และ Q ในกรณีที่เราหาค่าความจริงให้ได้ สี่ กรณี เราจะต้องกำหนดให้ P เป็นจริง สอง กรณีค่ะ เป็นเท็จ สอง กรณีค่ะ จากนั้น Q เรากำหนดให้เป็นจริง เท็จ จริง เท็จสลับกัน นี่คือขั้นตอนแรกที่เราจะต้องทำนะคะ โจทย์ให้มาคือ P แล้ว Q เราจะนำ P แล้ว Q มาเขียนใส่ในหัวตารางตรงนี้ค่ะ เพื่อหาค่าความจริง การเชื่อมประพจน์ด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จเพียงกรณีเดียวคือถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ ดังนั้นในบรรทัดนี้ค่ะ ข้างหน้าเป็นจริง ข้างหลังเป็นเท็จ จะมีค่าความจริงเป็นเท็จ และที่เหลือก็จะมีค่าความจริงเป็นจริงทั้งหมดค่ะ ต่อไปจะเห็นว่าในโจทย์มี not P และ not Q อยู่ด้วย ก่อนที่เราจะไปหา not P และ not Q เราต้องหา not P และ not Q ก่อน <laughs> งงไหมคะ ไม่ต้องงงนะ เอาง่ายๆก็คือเราจะหา not P ก่อน แล้วเราก็จะหา not Q ก่อน และเราค่อยไปหา not P และ not Q โดยที่หาตัวที่มันเชื่อมด้วยและนะคะ เอาละ เราเอา not P มาเขียนใส่หัวตารางนะคะ และเอา not Q มาเขียนใส่หัวตารางเพื่อหาค่าความจริงค่ะ โดย not ก็คือนิเสธค่ะ P เป็นจริง not P ก็จะเป็นเท็จค่ะ P เป็นเท็จ not P ก็จะเป็นจริงค่ะ ส่วน Q ค่ะ ถ้า Q เป็นจริง not Q ก็จะเป็นเท็จ ถ้า Q เป็นเท็จ not Q ก็จะเป็นจริงค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะไปหาค่าความจริงของในวงเล็บนี้นะคะ ก็คือ not P และ not Q โดยเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและนั่นเอง นำมาเขียนไว้ที่หัวตารางได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็หาค่าความจริงกัน จะเห็นว่าในบรรทัดนี้นะคะ มีค่าความจริงเป็นจริงและจริง ดังนั้นเราก็จะใส่ค่าความจริงที่เป็นจริงเข้าไป ที่เหลือมีค่าความจริงเป็นเท็จค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อเราได้ค่าความจริงของทั้งสองวงเล็บนี้มาแล้ว ก็คือทั้งสองประพจน์นี้มาแล้วนะคะ เราก็จะไปหาค่าความจริงโดยใช้ตัวเชื่อมถ้าแล้วค่ะ เราจะดูสองช่องนี้ในการพิจารณาด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว ข้างหน้าเป็นจริง ข้างหลังเป็นเท็จ ก็จะมีอยู่สองกรณีด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้น ค่าความจริงที่ได้ก็จะเป็นเท็จ คุณครูก็จะเขียนเป็นเท็จไว้ก่อน ที่เหลือก็จะเป็นจริงทุกกรณีค่ะ ใส่ค่าความจริงที่เป็นจริงเข้าไป เสร็จแล้วค่ะ การหาค่าความจริงโดยใช้ตารางค่าความจริง ซึ่งเราก็จะได้คำตอบออกมาว่าประพจน์ P แล้ว Q แล้ว not P และ not Q มีค่าความจริงเป็นเท็จจริง เท็จจริง เราไปดูตัวอย่างค่าความจริงต่อไปเลย ก็คือ กำหนดให้ P Q และ R เป็นประพจน์ จงสร้างตารางค่าความจริง P แล้ว Q แล้ว R ครั้งนี้ค่ะ มีทั้งหมด สาม ประพจน์ด้วยกันก็คือ P Q และ R จึงได้ค่าความจริงเท่ากับ สอง ยกกำลัง สาม เท่ากับ แปด กรณี ดังนั้น แปด กรณีนี้ทำไมเราต้องหา เพราะเราจะมาตีตารางค่ะนักเรียน ตีตารางให้ได้ แปด บรรทัดค่ะ แล้วกำหนดประพจน์ P Q R ก่อนเลยเป็นอันดับแรก โดยให้ R ก่อนแล้วกัน R ก็คือตัวประพจน์ตัวสุดท้ายที่เราจะกำหนดให้เป็นจริงเท็จจริงเท็จจริงเท็จสลับกันนะคะ อันนี้เทคนิคง่ายๆเลยนะคะ ต่อไป Q ก็จะเป็นจริงสองตัวเท็จสองตัว จริงสองตัวเท็จสองตัวแบบนี้นะคะ และ P ก็จะเป็นจริงสี่กรณีและเป็นเท็จสี่กรณี ข้อเมื่อกี้คุณครูพาเขียน P ไปหา Q ถูกไหม และข้อนี้คุณครูพาเขียนตัวสุดท้ายก่อนก็คือ R ก่อน ดังนั้นนักเรียนถนัดแบบไหนเขียนแบบนั้นนะคะ ขอให้เขียนให้ได้ แปด กรณี โดยรูปแบบค่าความจริงของประพจน์ก็จะแบ่งเป็นกรณีแบบนี้นั่นเอง ต่อไปเราไปดูที่โจทย์ค่ะ ในวงเล็บแรกนะคะ P แล้ว Q เราจะหา P แล้ว Q ก่อนโดยนำมาเขียนไว้ที่หัวตาราง จากนั้นไปดูที่ค่าความจริงของ P แล้ว Q ค่ะ ก็คืออยู่ในสองช่องแรก โดย P แล้ว Q เชื่อมด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จเพียงกรณีเดียวค่ะ ก็คือถ้าจริงแล้วเท็จจะเป็นเท็จ หรือข้างหน้าเป็นจริง ข้างหลังเป็นเท็จ ดังนั้นครูบิวก็จะใส่ค่าความจริงที่เป็นเท็จเข้าไปค่ะ ที่เหลือก็จะมีค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณีค่ะ เมื่อเราได้ค่าความจริงของประพจน์ P แล้ว Q มาแล้ว เราก็จะไปเชื่อมด้วยถ้าแล้วกับประพจน์ R ซึ่งเราก็จะดูที่ P แล้ว Q ก่อน แล้วไปดูที่ R ในตารางของเรา P และ Q คือช่องสีแดง แล้วเราค่อยไปดูที่ประพจน์ R แบบนี้นะคะ โจทย์บอกว่าเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว เรามาดูกันค่ะ ว่าข้างหน้าเป็นจริง ข้างหลังเป็นเท็จ มีตัวไหนบ้าง จริงแล้วเท็จ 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 ทั้งหมด สาม กรณีด้วยกัน ดังนั้นเราก็จะใส่ค่าความจริงเข้าไปค่ะ เป็นเท็จ เป็นเท็จ และเป็นเท็จ ที่เหลือก็จะเป็นจริงทุกกรณีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่าความจริงของประพจน์ P แล้ว Q แล้ว R ง่ายใช่ไหมเลยคะ เมื่อเรารู้วิธีการหาค่าความจริงโดยใช้ตารางค่าความจริงแล้ว ไปลองทำดู ข้อแรก P แล้ว Q หรือ not P จะเห็นว่ามีอยู่สองประพจน์ด้วยกัน คือประพจน์ P และประพจน์ Q ดังนั้นเราจะพิจารณาทั้งหมดใช้สูตรสองกำลัง n ค่ะ เท่ากับสองยกกำลังสองได้เท่ากับสี่กรณี แสดงว่าเราจะต้องตีตารางให้ได้ทั้งหมดสี่บรรทัดนั่นเอง ลำดับต่อไปเราก็จะกำหนดประพจน์ P และประพจน์ Q นะคะ โดยให้ P เป็นจริงสองกรณี เป็นเท็จสองกรณี แล้ว Q ก็จะเป็นจริงเท็จจริงเท็จสลับกัน ครูบิวเขียนตัว F ไม่ถูกนะคะ เพิ่มเติมเข้าไปนิดนึง <laughs> ต่อไปเราก็จะไปดูที่โจทย์นะคะ จะมี not P อยู่ ดังนั้นเราจะไปหา not P ก่อน โดยเอา not P มาเขียนใส่ที่หัวตารางได้เลยค่ะ แล้วก็ไปดูที่ประพจน์ P ค่ะ ถ้า P มีค่าความจริงเป็นจริง not P ก็จะมีค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเอง แต่ถ้า P มีค่าความจริงเป็นเท็จ not P ก็จะมีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ เราได้ not P มาแล้วเนาะ เราก็จะไปดูที่ Q หรือ not P ดูที่สองช่องนี้นะคะ ครูบิวจะระบายสีไว้ให้นะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าตรงนี้เท็จหรือเท็จจะมีค่าความจริงเป็นเท็จ เราก็จะใส่ค่าความจริงที่เป็นเท็จเข้าไปค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นจริงทุกกรณีค่ะ สุดท้ายเลยเราก็จะไปดูถ้า P แล้ว Q หรือ not P โดยเรารู้มาแล้วว่า Q หรือ not P ได้ค่าความจริงเป็นจริงเท็จจริงจริง ส่วน P อยู่ในช่องแรกครูบิวจะระบายสีแดงไว้ให้นะคะ ต่อไปเราจะหาค่าความจริงโดยใช้ตัวเชื่อมถ้าแล้ว เราก็จะดูจากถ้า P แล้ว Q หรือ not P ค่ะ ก็คือถ้าข้างหน้าเป็นจริง ข้างหลังเป็นเท็จ จะมีค่าความจริงเป็นเท็จ ดังนั้นเราจะเห็นค่าความจริงที่เป็นเท็จเพียงกรณีเดียวก็คือบรรทัดที่สองนั่นเอง เราก็จะใส่ค่าความจริงที่เป็นเท็จเข้าไปค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นจริงทุกกรณีค่ะ ใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วค่ะในข้อที่หนึ่ง คำตอบที่ได้คือ P แล้ว Q หรือ not P จะมีค่าความจริงเป็นจริงเท็จจริงจริง ในข้อที่สอง P หรือ not Q ก็ต่อเมื่อ R หรือ Q มีประพจน์อยู่ทั้งหมดสามประพจน์นะคะ คือ P Q แล้วก็ R ดังนั้นเราจะพิจารณาทั้งหมดสองยกกำลังสามเท่ากับแปดกรณีนั่นเอง ดังนั้นเราต้องวาดตารางให้ได้ทั้งหมดแปดบรรทัดค่ะนักเรียน ก่อนอื่นเราต้องไปกำหนดค่าความจริงของประพจน์ P Q R ก่อนเลย P จะมีค่าความจริงเป็นจริงอยู่สี่กรณี และเป็นเท็จสี่กรณีค่ะ และ Q ก็จะเป็นจริงสองกรณี เท็จสองกรณี จริงสองกรณี และเท็จสองกรณีสลับกันแบบนี้นะคะ และสุดท้ายคือประพจน์ R เราก็จะกำหนดค่าความจริงให้เป็นจริงเท็จจริงเท็จสลับกันค่ะ ทั้งหมดให้ได้แปดกรณีค่ะ อันดับแรกเลย ในโจทย์เราจะเห็นว่ามี not q อยู่ ดังนั้นเราจะหาค่าความจริงของ not q โดยนำมาเขียนไว้ที่หัวตารางได้เลยค่ะ not q เราก็ดูที่คอลัมน์ของประพจน์ q นะคะ ซึ่งถ้า q เป็นจริง เราก็จะได้ค่าความจริงที่เป็นเท็จ ถ้า q เป็นเท็จ เราก็จะได้ค่าความจริงที่เป็นจริงค่ะ เมื่อเราได้ not q แล้ว เราก็ไปดูที่วงเล็บแรกนะคะ ก็คือหา p หรือ not q เราก็จะนำไปเขียนใส่ที่หัวตารางได้เลยค่ะ จะเห็นว่ามีเพียงสองกรณีค่ะ ที่เป็นเท็จหรือเท็จ ดังนั้นเราจะใส่ค่าความจริงที่เป็นเท็จเข้าไปค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นจริงทุกกรณีจ้า ต่อไปค่ะ เราไปดูในวงเล็บสุดท้ายนะคะ R และ Q เราก็จะดูที่คอลัมน์ R และคอลัมน์ Q ค่ะ ซึ่งมันอยู่ติดกันเลยสองคอลัมน์นี้นะคะ ดังนั้นการเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมและจะเป็นจริงเพียงกรณีเดียวคือ จริงและจริงเป็นจริง คุณครูก็จะใส่ค่าความจริงที่เป็นจริงเข้าไป ที่เหลือก็จะมีค่าความจริงเป็นเท็จทั้งหมดเลยค่ะ และสุดท้ายเราจะนำทั้งสองประพจน์นี้มาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อค่ะ โดยนำโจทย์มาเขียนไว้ที่หัวตารางได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะไปดูที่คอลัมน์ P หรือ not Q ซึ่งครูจะระบายสีแดงไว้นะคะ รวมทั้ง R และ Q ด้วยค่ะ เราจะพิจารณาสองคอลัมน์นี้นะคะ ก็คือคอลัมน์ที่เป็นสีแดง ดังนั้นการเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อจะเป็นจริงเมื่อค่าความจริงเหมือนกัน และจะเป็นเท็จเมื่อมีค่าความจริงต่างกัน ที่คุณครูให้ท่องจำได้ไหมคะ เหมือนกันเป็นจริง ต่างกันเป็นเท็จ เราไปดูค่ะ ตัวที่เหมือนกันเป็นจริง มีอยู่สองกรณีเองนะคะ ที่เหลือค่าความจริงต่างกันค่ะ ก็จะเป็นเท็จทุกกรณี เราใส่ค่าความจริงที่เป็นเท็จเข้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การหาค่าความจริงโดยใช้ตารางค่าความจริงในข้อที่สอง ข้อที่สาม not P หรือ Q แล้ว Q และ P ข้อนี้มีประพจน์ทั้งหมดสองประพจน์ค่ะ คือ P และ Q ดังนั้นเราจะใช้สูตรสองยกกำลัง n ค่ะ ซึ่งก็คือสองกำลังสองเท่ากับสี่กรณีนั่นเอง ดังนั้นเราวาดตารางให้ได้สี่บรรทัด ต่อไปเราไปกำหนดค่าความจริงของประพจน์ค่ะ โดยกำหนดให้ P มีค่าความจริงเป็นจริงสองกรณีและเป็นเท็จสองกรณีค่ะ และ Q เรากำหนดค่าความจริงให้เป็นจริงเท็จจริงเท็จ อีกแล้วนะคะครูบิวเขียนเท็จไม่หมดเลย <laughs> เติมนิดหน่อยนะคะ เป็นเท็จนะคะตัวสุดท้าย จากนั้นค่ะ เราจะไปหาในวงเล็บก่อนค่ะ P หรือ Q โดยนำ P หรือ Q มาเขียนมาที่หัวตารางค่ะ จะเห็นว่ามีเพียงกรณีเดียวค่ะที่เป็นเท็จหรือเท็จ เราก็จะใส่ค่าความจริงที่เป็นเท็จเข้าไป ที่เหลือก็จะเป็นจริงทุกกรณีค่ะ และจะเห็นว่าในโจทย์มี not อยู่ข้างหน้าวงเล็บค่ะ โดยเป็น not P หรือ Q ดังนั้นจากคอลัมน์ P หรือ Q ที่เราได้ค่าความจริงมาแล้ว เราจะเขียนให้เป็นนิเสธค่ะ โดยถ้า P หรือ Q เป็นจริง not P หรือ Q ก็จะเป็นเท็จนั่นเอง แต่ถ้า P หรือ Q เป็นเท็จ not P หรือ Q ก็จะเป็นจริงค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูวงเล็บข้างหลังค่ะ Q และ P เราก็นำ Q และ P มาเขียนใส่ที่หัวตารางได้เลยนะคะ แล้วไปดูที่คอลัมน์ Q และดูที่คอลัมน์ P เชื่อมด้วยและค่ะ นักเรียนคะจำได้ไหมคะ การเชื่อมด้วยและจะเป็นจริงเพียงกรณีเดียวค่ะ คือจริงและจริงเป็นจริง ดังนั้นจะเห็นว่าจริงและจริงมีเพียงกรณีเดียวค่ะ จะมีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นเท็จทุกกรณีค่ะ สุดท้ายเลยเราก็จะนำสองประพจน์มาเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วค่ะ ก็นำโจทย์มาเขียนใส่ในหัวตารางได้เลย และไปดูที่คอลัมน์ not P หรือ Q และไปดูที่ Q และ P ค่ะ เราจะพิจารณาคอลัมน์สีแดงสองคอลัมน์ แล้วใช้ตัวเชื่อมถ้าแล้ว นักเรียนจำได้ไหมคะ การเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วจะเป็นเท็จเพียงกรณีเดียวคือ ถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ ซึ่งในสองคอลัมน์นี้ที่เราจะพิจารณา เห็นว่ามีข้างหน้าเป็นจริงข้างหลังเป็นเท็จเพียงกรณีเดียวค่ะ ดังนั้นเราใส่ค่าความจริงที่เป็นเท็จเข้าไป ที่เหลือก็จะเป็นจริงทุกกรณีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราไปดูข้อที่สี่ค่ะ Q แล้ว R ก็ต่อเมื่อ R หรือ not Q แล้ว not R จะเห็นว่ามีประพจน์อยู่ทั้งหมด สาม ประพจน์ คือ P Q และก็ R ดังนั้นเราจะใช้สูตร สอง ยกกำลัง n ในการพิจารณา ก็คือ สอง กำลัง สาม เท่ากับ แปด กรณีนั่นเอง ดังนั้นเราก็จะวาดตารางให้ได้ทั้งหมด แปด บรรทัดนะคะ พอวาดตารางเสร็จแล้ว อันดับแรกเลยเราต้องมากำหนดค่าความจริงค่ะ โดยให้ P เป็นจริงอยู่ สี่ กรณี และเป็นเท็จอยู่ สี่ กรณี และกำหนดให้ Q เป็นจริง สอง กรณี เท็จ สอง กรณี จริง สอง กรณี เท็จ สอง กรณี เขียนสลับกันแบบนี้ค่ะ และให้ R เป็นจริง เท็จ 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 สลับกันค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะเห็นว่าในโจทย์มี not Q แล้วก็มี not R ดังนั้นเราจะหา not Q และ not R ก่อน นำ not Q แล้ว not R มาเขียนไว้ที่หัวตารางได้เลยค่ะ การหา not Q เราก็ไปดูที่คอลัมน์ Q ค่ะ ถ้า Q เป็นจริง เราก็จะได้ not Q เป็นเท็จ ถ้า Q เป็นเท็จ เราจะได้ not Q เป็นจริงค่ะ ส่วน not R เราก็จะดูที่คอลัมน์ R ถ้า R เป็นจริง not R ก็จะเป็นเท็จ ถ้า R เป็นเท็จ not R ก็จะเป็นจริงค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูที่วงเล็บแรกค่ะ ถ้า Q แล้ว R เราจะนำมาเขียนไว้ที่หัวตารางเพื่อหาค่าความจริงค่ะ จะเห็นว่าถ้า Q แล้ว R มีค่าความจริงเป็นเท็จเพียงสองกรณีค่ะ ที่เหลือก็จะมีค่าความจริงเป็นจริงทั้งหมด ดังนั้นใส่ค่าความจริงที่เป็นจริงเข้าไปค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูในวงเล็บข้างหลังนะคะ จะเห็นว่าเป็นวงเล็บปีกา โดยมีประพจน์ย่อยอยู่ข้างในก็คือ R หรือ not Q เราจะนำ R หรือ not Q มาเขียนลงในหัวตารางค่ะ เราจะดูที่คอลัมน์ R และเราไปดูที่ not Q ด้วยค่ะ เราจะพิจารณาสองช่องนี้โดยใช้ตัวเชื่อมหรือค่ะ จะเห็นว่ามีเพียงแค่สองกรณีค่ะที่เป็นเท็จ ดังนั้นเราก็จะใส่ค่าความจริงที่เป็นเท็จเข้าไป และที่เหลือก็จะมีค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณีค่ะ ครูบิวขอแก้หัวตารางนิดนึงนะคะ โดยในลำดับต่อไปเราก็จะมาดูที่ในวงเล็บปีกา ซึ่งจะมีประพจน์ย่อย ซึ่งประพจน์ย่อยเราได้มาแล้วค่ะ ก็คือ R หรือ not Q ต่อไปเราจะเชื่อมกับ not R ค่ะ ด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วนั่นเอง เราก็จะเขียนโจทย์ลงไปได้เลยค่ะ ครูบิวขอลากเส้นลงมาเลยนะคะ เพื่อแบ่งตารางให้เหลือช่องสุดท้ายสำหรับการเขียนคำตอบที่เป็นค่าความจริงของสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบค่ะ เรามาดูตัวนี้เลยนะคะ ในวงเล็บปีกกาค่ะ ประพจน์ R หรือ not Q เราได้มาแล้วค่ะ ก็คือช่องสีแดงนี้นะคะ และเราก็จะไปเชื่อมกับประพจน์ not R ค่ะ เราจะดูในช่องสีแดงนะคะ โดยใช้ตัวเชื่อมถ้าแล้ว การเชื่อมประพจน์ด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จเพียงกรณีเดียวค่ะ ก็คือข้างหน้าเป็นจริง ข้างหลังเป็นเท็จ แต่ตอนนี้เราจะเอา R หรือ not Q ขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปดูที่ช่อง not R ค่ะ ดูแบบนี้นะคะ ดูช่อง R หรือ not Q แล้วค่อยไปดูที่ not R ดังนั้นข้างหน้าเป็นจริง ข้างหลังเป็นเท็จ มีอะไรบ้าง ดูไปพร้อมกันนะคะ บรรทัดแรกข้างหน้าเป็นจริง ข้างหลังเป็นเท็จ บรรทัดที่สามข้างหน้าเป็นจริง ข้างหลังเป็นเท็จ บรรทัดที่ห้าข้างหน้าเป็นจริง ข้างหลังเป็นเท็จ บรรทัดที่เจ็ดข้างหน้าเป็นจริง ข้างหลังเป็นเท็จ ดังนั้นที่คุณครูวงกลมสีแดงไว้ คือข้างหน้าเป็นจริง ข้างหลังเป็นเท็จ จะได้ค่าความจริงที่เป็นเท็จค่ะ ที่เหลือก็จะมีค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณีนั่นเอง ต่อไปค่ะ สุดท้ายเลยคือการหาค่าความจริงของประพจน์ Q แล้ว R เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ โดยเราก็จะนำโจทย์ทั้งหมดนี้มาเขียนลงในช่องสุดท้ายค่ะ แต่เผอิญว่าตารางที่ครูบิวมีมันพื้นที่ไม่พอ ครูบิวขอไม่เขียนก็แล้วกันนะคะ จากโจทย์ถ้า Q แล้ว R อยู่ในคอลัมน์นี้นะคะ และ R หรือ not Q และ not R อยู่ในคอลัมน์นี้ค่ะ เราจะดูในสองคอลัมน์นี้นะคะ โดยใช้ตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อ นักเรียนคะจำได้ไหมคะ การใช้ตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อ เหมือนกันเป็นจริง ต่างกันเป็นเท็จ จะเห็นว่ามีค่าความจริงที่เหมือนกันเป็นจริงอยู่แค่สองกรณีค่ะ ก็คือจริง ก็ต่อเมื่อจริง เป็นจริง เราจะใส่ค่าความจริงที่เป็นจริงเข้าไปค่ะ และที่เหลือก็จะเป็นเท็จทุกกรณีค่ะ ง่ายใช่ไหมนะคะ ไปดูข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อที่หกค่ะ ข้อนี้ง่ายมากๆเลย P แล้ว not Q ก็ต่อเมื่อ Q ก็ต่อเมื่อ not P จะเห็นว่าประพจน์ที่โจทย์กำหนดให้มีทั้งหมดสองประพจน์ค่ะ คือ P และ Q ดังนั้นเราจะพิจารณาสองกำลัง n กรณี ก็คือสองยกกำลังสองเท่ากับสี่กรณีนั่นเอง เราก็ตีตารางหรือวาดตารางให้ได้ทั้งหมดสี่บรรทัดนะคะ จากนั้นเราไปกำหนดประพจน์ P ค่ะ ให้มีค่าความจริงเป็นจริงสองกรณี และเป็นเท็จสองกรณี และไปกำหนดประพจน์ Q ค่ะ โดยให้เป็นจริง เท็จ จริง เท็จสลับกันแบบนี้นะคะ จากนั้นจะเห็นว่าในโจทย์จะมีทั้ง not Q และ not P ค่ะ เราก็จะนำ not Q และ not P มาเขียนใส่ในหัวตารางค่ะ โดยพิจารณาที่ not P ก่อน ไปดูที่คอลัมน์ P ค่ะ ถ้า P เป็นจริง not P ก็จะเป็นเท็จ ถ้า P เป็นเท็จ not P ก็จะเป็นจริงค่ะ และเราก็ไปดูที่คอลัมน์ Q นะคะ ถ้า Q เป็นจริง not Q ก็จะเป็นเท็จ ถ้า Q เป็นเท็จ not Q ก็จะเป็นจริงค่ะ จากนั้นในวงเล็บแรกค่ะ จะเป็นประพจน์ถ้า P แล้ว not Q เราก็จะดูที่คอลัมน์ P แล้วไปดูที่คอลัมน์ not Q ค่ะ ก็คือในคอลัมน์แรกและคอลัมน์ล่าสุดนั่นเอง นักเรียนอาจจะใช้นิ้วมือสองนิ้วจิ้มเอาไว้นะคะว่าเราจะดูสองคอลัมน์นี้ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเรานำถ้า P แล้ว not Q มาเขียนไปที่หัวตารางค่ะ จากนั้นเราไปไปพิจารณาค่ะ การเชื่อมด้วยถ้าแล้ว ข้างหน้าเป็นจริงข้างหลังเป็นเท็จ มีเพียงกรณีเดียวค่ะ เราก็จะใส่ค่าความจริงที่เป็นเท็จเข้าไปค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นจริงทุกกรณี ต่อไปค่ะ เราไปดูที่วงเล็บข้างหลังค่ะ Q ก็ต่อเมื่อ not P เราก็นำมาเขียนไว้ที่หัวตารางได้เลยนะคะ จากนั้นเราไปดูที่คอลัมน์ Q ค่ะ และคอลัมน์ not P นะคะ ประพจน์ Q และประพจน์ not P อยู่ในคอลัมน์สีเขียวนะคะ คุณครูจะระบายสีเขียวไว้เพื่อไม่ให้เราสับสน เราจะพิจารณาในช่องสีเขียวนี้ค่ะ โดยใช้ตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อค่ะ นักเรียนคะ การเชื่อมประพจน์ด้วยก็ต่อเมื่อ เหมือนกันเป็นจริง ต่างกันเป็นเท็จ หมายความว่าถ้าค่าความจริงเขาเหมือนกัน เขาจะมีค่าความจริงที่เป็นจริงค่ะ โดยที่เหมือนกันจะเห็นว่ามีอยู่สองกรณีค่ะ ก็คือเท็จก็ต่อเมื่อเท็จ มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ เราจะใส่ค่าความจริงที่เป็นจริงเข้าไป และตัวที่สองคือจริงก็ต่อเมื่อจริงก็มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ ส่วนที่เหลือต่างกันจะมีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ และสุดท้ายเลยก็คือ P แล้ว not Q เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ Q ก็ต่อเมื่อ not P ค่ะ เราจะนำมาเขียนลงในหัวตารางนี้เลยนะคะ โดยสิ่งที่เราจะใช้ก็คือ P แล้ว not Q อยู่ในคอลัมน์นี้ค่ะ และก็ Q ก็ต่อเมื่อ not P อยู่ในคอลัมน์นี้ค่ะเรียนคะ การเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ ค่าความจริงที่ต่างกันจะเห็นว่ามีอยู่เพียงกรณีเดียวค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ ข้างหน้าเป็นจริงข้างหลังเป็นเท็จ ดังนั้นเราก็จะได้ค่าความจริงที่เป็นเท็จออกมา ที่เหลือค่าความจริงเหมือนกัน เราจะได้ค่าความจริงที่เป็นจริงทั้งหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ การหาค่าความจริงของประพจน์โดยใช้ตารางการหาค่าความจริง ง่ายใช่ไหมล่ะคะ พบกับครูบิว คณิตคิดนอกใจ สาระดีๆที่ทุกคนต้องร้องว้าว ได้ในคลิปถัดไป อี พี สี่ การหาค่าความจริงของประพจน์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กด Subscribe ให้ครูบิวนะคะ สวัสดีค่ะ